สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่คนทั้งหลาย
แม่น คิดไว้ก่อน
สาธุชนหญิงชายได้มายามมาถามเยี่ยมอาหังเฮียมคนหัวปูศิษย์มีคู่หูบ่ปอง คันบันไดบ่ถูกต้องให้เติมแต้มตืมแหน่เด้อ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว
อีสาเด้อ
1ไร่1ล้านพะน่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือผู้เจ้าของโครงการ1ไร่1ล้าน
ครับผม
เอาแนะนำตัวจักหน่อยนะก่อ
สวัสดีครับชื่อเลนชื่อโอเล่ครับชื่อจริงธนงศักดิ์สเวตกุลช่อนครับเป็นคนพนมไพรครับ
โอเล่ พูนน่ะแต่นามสกุลก็พอแห้งแล้ว
<laughs> ปูครับปู
เสเบตกุลช่อนแปลว่าสร้างสีขาวเด้ล่ะนะพี่น้องเอ้ย
แมนยูซีพนมไพรเหรอครับเห็นเลยครับ
สี่แยกพนมไพร นี่ล่ะเพิ่นว่าเสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบคุยกันเกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู่ซอยสู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไผแก่ดอกซอยกัน คันมีความ หยังก็มานะพยายามนี่บ่อึดอยากอึดกินหรอกครับพี่น้อง
แมนครับผมครับ
บ่แม่นว่าที่อยู่ มีฐานะอิหยังก็แล้วแต่แต่ว่าคนเฮานี่คันมีความขยันหมั่นเพียร มีความ มานะอดทนสู้
ครับ
ก็คือ นี่ล่ะโอเล่นี่ล่ะเพิ่นมีความ เขาเอิ้นหยังก็ความคิด ที่ว่าสร้างแปลง พร้อมกับครอบครัวสร้างฐานะขึ้นมาจาก นาพ่อเฒ่าขอเพิ่นไร่หนึ่ง
เป็นแค่ไฮหน้าจังซี่เหรอครับ
เป็นแค่ไร่นา
บ่มีหยังครับ ไฮหน้าครับถมดินครับ
ไร่นาถมดินเอา
ถมดิน25,000ครับ คักปานใดแต่ดินก็ได้เส้นอยู่ครับ
ขอ แต่ที่แรกเพิ่นแฮ่งว่าสิบ่อยากได้ให้ซ้ำ
<laughs>
ย้านเอานาเพิ่นไปเฮ็ดเสียเพิ่นย้านบ่ได้ดำนาพะน่ะ
แม่น ครับ
สิเอานาไปปลูกอัน อ้อยว่าซั่นว่าโอ้ย
<laughs> บ่ได้เสียหรอกครับคนบ้า คนบ้าหมดแล้วครับปลูกไว้
<laughs> นี่แหละครับคนบ้าได้ดี
แต่ว่าทุกมื้อก็มีแต่คน
<laughs> ว่านี่กิจการเพิ่นก็เลยเจริญก้าวหน้า
ครับผมมีแต่คนมาหาคนบ้าเลยครับทุกมื้อ
แม่น
คนดีมาหาคนบ้าครับยอมรับอยู่
เพราะว่า
บ้าไว้ก่อนครับ
มันต้องกล้าเสี่ยงกล้าเฮ็ดกล้าทำตัว
แม่นครับคิดเร็วทำเร็วเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงครับ
แม่น
ตาม แต่ก่อนก็เฮ็ด1 ไร่ 100,000แหละครับ มันเลยแหละครับ
บาดนี้เป็น
1 ไร่ 1 ล้าน
1ไร่1ล้าน
ครับผมอาจารย์มาเปิดศูนย์ให้ครับศูนย์เรียนรู้อำเภอพนมไพรครับเป็นคนแรกเจ้าแรก ที่เรียน3 มื้อแล้วสามารถเปิดศูนย์ได้ครับ
เฮาเฮ็ดมาโดนปานใดก่อนกิจการ
ปีนึง วันที่1 กุมภาพันธ์นี่ปีหนึ่งครับ
1 กุมภาเอ้า
ปี สีฮอดนี่แหละครับปีหนึ่งครับ
บ่ทันโดนตัวนี้น่ะ
บ่ทันปีครับ
ผมก็ได้ล้านหนึ่งแล้วซั่ว10 ปีก็สิบ่10 ล้านบ่บัด
ก็บ่ว่าโครงการคือว่าตอนนี้สรุปเดือนใน้
โอ
สรุปเดือนมิถุนาครับเพราะผมเพิ่งเฮ็ดการตลาดให้อาจารย์เพิ่นว่ารายรับรายจ่ายครับ เริ่มจากมิถุนาปี63ครับ สิเฮ็ดปี64เดือนมิถุนาครับสรุปอีกตัวเลขนึงครับผม บางคนก็ว่าขี่คุยเนาะครับเนาะล้านหนึงมันสิได้บ่ก็อยากมาเบิ่งว่าล้านหนึงมันอยู่ไส
โอ้ย
มาโลดครับ
คันบ่ได้เงินมันก็สิได้หนี้ละล้านหนึ่งอะนะ
<laughs> แต่บ่ได้ไปกู้เงินหยังมาเด้ครับบ่ย้านครับเพราะบ่ได้กู้เงินครับ
<laughs> เฮาบ่ได้กู้เงินเนาะ
บ่ครับเงินทุกบาททุกตังค์มาจากไทยน้ำอ้อยครับ
โอ้คือว่าขายดีแท้ฮะ
ก็ <laughs> ได้อยู่ด้วยนะครับก็ แต่ก่อนซื้ออาจารย์เหรอครับกิโลละ7 บาททุกมื้อกิโลละ10เหรอครับ
ก็ สาเหตุที่อ้อยหวานก็เพราะแม่บ้านหวานแม่นบ่
<laughs> อยู่นำกันกับซอยบำรุงครับ เขามีสรรพสิ่งก้อน สรรพสิ่งน้ำ สรรพสิ่งครับ อันบ้านเฮากับปุ๋ยก้อน ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยแห้งครับ สามโตครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอยู่เทิง
มันต้องเป็นคนดูเติบตัวแนวนี้เนาะ
ก็ต้องเฮ็ดครับผม นี่เลยครับ
โอ้
หมู่นี้เอาไปสับให้เขากินต่อได้ครับ
คนขี้คร้านคนขี้คร้านเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง
เอาไปปุ๋ยต่อ
เออ
เฮ็ดซะครับ บ่ต้องหลายดอก ในหลวงก็สอนไว้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับ ปลูกหยังได้กินครับ
ห้วย กบก็มีบาดนี่
กบมีครับ
เต้นโดดเต้นดงอยู่
ครับ
อ๋อ
อันเลี้ยงเขาดี ตอนนี้ผมเลี้ยงเขาครับ ทุกมื้อกบดูแลผมเลยครับ ดูแลได้ทีนี้คือว่าเวลาอยากกินก็มากับเขาได้ ตอนก็เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่ 1,000 โตครับ
กบ
1,000 ตัวครับ
โอ้ กบ 1,000 ตัว
คัดไว้เลยครับ
เออ
คัดไว้ 1,000 ตัวเฮ็ดพ่อพันธุ์ปีหน้าครับ ครับ
ในบ่อนี่มีกบ
มีปลาดุก
มีปลาดุก
มีปลานิล
มีปลานิล
ครับ มีปลาเข็ง มีปลาซิว มีกุ้ง
โอ้ มีบักหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยปัง หอยโข่ง
นี่ครบทุกวงจร
ครับผม ปลูกทุกอย่าง เลี้ยงไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
ขนาดบ่อนี่น้อยหนึ่งเด้นี่ น้ำเลิกบ่นี่ น้ำส่ำนั่นบ่
น้ำ 30 เซนครับ ประมาณครับ ตอนขุดครับ ตอนนี้อาจสิซึมลงนิดนึงแหละ
เออ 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 เออ
ไม้บรรทัดหนึ่งอะ ฟุตหนึ่ง ขุดตอนโควิดครับ เอามือขุดเอง
ฮะ
เอามือขุดครับ
เอาว่าซั่นบ่เด่น
บักจกนี่แหละครับ นี่แหละ
โอ้ บักจกเฮานี่แหละติ โอ้
อันนี้
สร้างเนื้อสร้างโตจากบ่มีหยังอีหลีตัวนี้
บ่ครับผม
ขนาดบ่อก็ได้เอามือ ได้เอาบักจกขุดเอง
แค่นี้แหละครับ ขุดเอาเองครับ ขุดอยู่แบบหลายอาทิตย์ที่กันแหละครับ ขุดกับเมีย ขุดมื้อเลยเนี่ยแหละ ตอนโควิดครับ 4 ทุ่มต้องแล่นกลับพนมไพร ตำรวจตั้งด่าน มีมื้อหนึ่งถืกด่านครับ โอ้ คักตำรวจเนี่ย
ก็สิเว้ากันได้
ครับผม ก็บอกเขาว่า
เออ บอกว่าเดี๋ยวนี้กำลังยากอยู่เจ้านายเอ้ย
แม่นครับ โอ้ย ผมก็จะไปขุด ผมเฮ็ดยาคิดกินมันก็ว่า เอ้า เดี๋ยวหลังจะกลับเร็วเด้อพุ่นน่ะ ตำรวจก็ดีอยู่ครับ ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชนหมดครับ
เออ เออ เออ
นี่อยากจะเพิ่นจับอยู่ จับไป โอ้ เสียเวลาไปหลายมื้อเลยครับ
แม่นแล้ว ไปกักตัว 14 มื้อพุ้น
แม่นครับผมครับ
<laughs> เอา นี่คือความคิดความอ่านของคนอีสานเฮานะครับ
ครับผม
คันแม่นเฮามีความคิดความอ่านมันบ่สิ้นสุดดอกชีวิตของคน อย่าสะไปงอมืองอเท้า
แม่นครับ
เสือสางสร้าง กวางฟานอาศัยป่า ป่าอาศัยสัตว์สิ่งฮ้าย จั่งหนาแน่นมืดมุง เฮาอาศัยพี่น้อง น้องพี่สหายเกอ เขาก็อาศัยเฮา จั่งค่อยเป็นเมืองบ้าน คนก็อาศัยด้วย ดอมคนเป็นหมู บ่มีไผอยู่ยั้ง โทนโทผู้เดียว พี่น้องสนอกสนใจ อยากได้ความรู้ด้านปลูกอ้อย
ครับ
ด้านเกษตรพอเพียง
ครับ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงบักหอย
ครับ
มาศึกษาหาความรู้นำโอเล่พนมไพร
ครับผม
นะครับ อันนี้เพิ่นก็มี แต่กี้เพิ่นก็ทำงานด้าน เขาเอิ้นด้านหยังก็คือ
กู้ภัยบ่ครับ
เออ ด้านกู้ภัย
คือเก่าครับ
ด้านกะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมี อันยังเฮ็ด
พ่อ
โอ้
คือเฮาบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดทุกมื้อกู้ภัยไปครับ มันบ่มีเงินเดือนเนาะ
เออ เออ
เฮาพอเหตุประสบหน้าหรือรถชนรถหยัง คนป่วย คนบ่ป่วย เฮามีรถก็รับส่งเขาได้ครับ
โอ้ อันรถเฮา
ยางรั่วยางบ่รั่ว น้ำมันเบิด เฮาก็รับเขาไปได้
เออ รถก็อยู่นำเฮาอยู่เนาะ
แม่น บ่ต้องจำไปต้องแต่งตัวทุกมื้อทุกเว็นคือเพิ่นก็ได้ครับ เออ ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ เพิ่นบอกเพิ่นแต่งตัว เพิ่นก็จิตอาสาเนาะครับเนาะ
แม่น แต่ว่าเฮาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพเฮาอยู่บ้าน
แม่นครับ แม่นครับผม ก็ต้อง
เป็นเยี่ยงอย่างให้แก่พี่น้องผู้กำลัง เขาเอิ้นหยังก่อ เบิดกำลังใจ
<laughs>
ในการทำมาหากิน
ซีเรียสหลายครับ
บ่ต้องไปคิดมาก เฮาก็หาศึกษาหาความรู้นำเพิ่นผู้นั้นผู้นี้นะ คือจั่งเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็
ผักก็ปลูกไว้
ศึกษาหาความรู้มา
เห็นแล้วครับ เห็นบ่ อยากกินหยังก็ปลูกผักเก้าอย่าง
ผักก็มี
แม่นครับ อย่างละนิดอย่างหน่อย ดินก็สิถมนี่แหละครับ ฮะ ไปสิปล่อยงัวแล่น
อันนี้บ่
ครับผม สิถมดินนี่ครับ นี่เปิดงัวนี่ เปิดถมดินครับ บ่ทันแล้วเด้อครับ งัวสี่ตัวไปปล่อยอยู่ครับตอนนี้ สิปล่อยให้งัวแล่นอยู่นี่ครับ
นี่
ตัวมันอยู่ในครับ ออกหอยหน่อยมันลอยหลาย <laughs> แต่ว่าก็ต้องเอาออกครับ มันหนา
เอาออกเพราะฉะนั้นมันนั่น มันหนา มันดีบ่ทางที่มีหม่องทางเที่ยว
ครับผม มันสิ
แต่หนูก็มีทางเที่ยวเด้
แม่นครับผม
ผีก็มีทางเที่ยวเด้
แม่นครับผม
ไปตันป่องผีแม่งเจ้าสิเป็นเวร มันสิคั่นคอเอา
จังซี่กบเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ
เออ ตันคล้องเมียงไข่เด้ ตันคล้องผี
กบมันดื้อครับ ต้องปาดออกจังซี่ ต้องเอาไปไว้ครับ เขาไข่เชอรี่ บางคนว่า โอ้ เดี๋ยว
โอ้ย แต่กี้มันแพงคักแพงดีบักหอยเชอรี่
เชอรี่นี่แหละครับ
บ้านนี้ซุมื้อนี้หายากคักว่า
หาบ่พ้อหรอกครับ
หาบ่พ้อเลย
หาเลย หาบ่
ใส่เราแนวหีบอ้อยเฮา
แนวหีบอ้อยผมไปไว้บ้านอาจารย์สอ พนมไพรอยู่ ไปเฮ็ดรถพ่วงอยู่ครับ เฮ็ดโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้
โซลาร์เซลล์อยู่บ้านอาจารย์สอ
โอ้ ติดโซลาร์เซลล์เลยบ่
แม่นครับ ซื้อมาแผง 3,500 กว่า
เฮาบ่ต้องใช้อันไฟฟ้าหีบหรอกติ
บ้านผมใช้ไฟฟ้าเด้ครับ ไอ้ใช้โซลาร์เซลล์เด้ บ่มีไฟฟ้าอยู่นี่
ติ
ครับผม
ขึ้นไปเบิ่งปุ๋ยใช่ไหม
ปุ๋ยอยู่เทิงครับ เดี๋ยวว่าปุ๋ย
ไปเบิ่งปุ๋ย
ได้ครับผม
เพิ่นเนี่ยจ้างคนไทย
ว่า
เอาของใส่กระสอบเบิดแล้วเด้อ แกะเอา
เดี๋ยวก็ได้อยู่ในตะกร้า แกะมันก็ได้เนี่ย เรื่องเก็บพวกนี้ค่อยขึ้นไปละปิดเนี่ย ระบบน้ำก็เติมเอาครับ บ่มีทางกินครับ เติมเอา ระบบน้ำเติมเอาเลย มื้อนี้ก็เพิ่งกลับไปเฮ็ดปุ๋ยต่อครับ
ครับ ครับ
ปุ๋ยอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งปุ๋ยอยู่พุ่นครับ
โอ้
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ
อันนี้แม่บ้านเพิ่น ครับ ครับ ผู้เพิ่นพาสร้างพาแปลง พาร่ำพารวย
แต่ก่อนก็พานกเที่ยวเดี๋ยวเอาเป่าครับ มันก็เลยเฮ็ดตะข่ายไว้
ฮะ
ย่านมันนกปากห่านมากินครับ
โอ้ โอ้ย อาหารโปรดของนกปากห่างตัวบักหอย
แม่นครับผม
หอยเชอรี่
ก็เลยเฮ็ดตะข่ายใส่ไว้ครับผม ตะข่ายไว้ มาถึงมือเนาะ <laughs> อยู่ในสาครับ
เออ
นี่นะ นั่นแหละ แถวนี้สิถมดินนี่ครับ
นี่บ่
สูงดีครับ
แถวนี้เฮาสิถมดิน
สิถมปล่อยงัวมานี่ครับ
เอาที่เฮามีส่ำนี้บ่ บ่ซื้อไปอีก บ่ เลี้ยงงัวเลี้ยงเมืองแม่นแล้วเนาะ
บ่ครับ บ่ครับ
โอ้ย
เฮ็ดแตะก่อนไม้ก็เฮ็ด 1 ไร่ 1 แปลงนี่ครับ
ติ
ครับผม นี่ก็เป็นผักเก้าอย่างครับ เดี๋ยวผมตามศาสตร์พระราชา อยากกินหยังไปปลูกเอาไหมครับ แต่ทั่วๆไปผักชี ต้นหอม คะน้า ผักบุ้ง
นี่
สลัดเขียว นี่ สลัดนี่ครับ ปลูกไว้ครับ
อาหารเก้าอย่าง โอ้ อันผักเก้าอย่าง โอ้ย บ่ผิด
ปลูกเลยครับ
โอ้
อ้าว ใส่น้ำมันครับ
คนอีสานเฮาบ่แม่นคนขี้ร้ายเด้อพี่น้อง มีความคิดสร้างสรรค์ มีความ
นี่มีแต่คนเอาเงินมาให้เด้อครับ บ่ได้ไปแล่นหาเงินครับ
โอ้ เพิ่นมาฮอดบ้านเลยบ่
แม่น เอาเงินมาให้ฮอดบ้าน ผมว่าเขาว่าเขาอิจฉาผมอยู่ เกิดมามีบุญเป็นหยังล่ะครับพ่อใหญ่ เอามีคนเอาเงินมาให้เจ้าทุกมื้อนะ
<laughs> แต่พระก็บ่ เขาบ่ให้ฮอดวัดเด้อติ ครับ พระก็ต้องไปสวดไปหยังเด้อ
นี่นะมักบางนักเรียนเฮ็ดไว้ครับ
ฮะ
นักเรียนเพิ่นเฮ็ดไว้รุ่นแรกของสวนผมครับ วันที่ 25 26 27 ครับ
เฮ้ย
เพิ่นมาอบรมอยู่นี่ครับมาครับ
นี่บ่
นี่ครับ ล่าเดินแล้วครับ โทษนะครับ ลาเดินสิเป็นสีขาว น้ำหมักเรียนมาสิได้สูตรน้ำหมักนี่ครับ ลาเดินหอม บ่มีเหม็นครับของผม ใส่รถ ของอื่นผมบ่ฮู้ว่าจังได๋ แต่อยู่นี่หอมครับ หอมได้เลยครับ บ่มีคันมือคันหยังครับ นี่ล่ะสูตรเพิ่นครับ
นี่บ่ อัน
นี่แหละครับ เฮา อัน ถัง 200 ลิตร
เฮาใส่อัน
นี่ล่ะ
อ้อย
อ้อยครับ น้ำหมักครับ ฉีดไล่แมลงนำกับตัวนี้แหละครับ โอ้ ฉีดใส่ผักผมกับตัวนี้กรอบหวาน
โอ้ ใส่ตัวนี้บ่ฉีด
แม่นครับผมครับ งัวก็อยู่นี่ครับ อันนี้ก็ขี้อ้อย อ้อยมาให้งัวกิน งัวก็ไปขี้ให้อ้อยกินต่อครับ ทุกสิ่งทุกอย่างวนไปวนมาครับ นี่นะครับ
โอ้ อันกากอ้อยนี่
ครับ กากอ้อย
มาให้งัวกิน
แม่น ใบมันหมู่นี่ครับ สับครับ นี่เด้ เครื่องสับครับ ได้มาจากน้ำอ้อยคือกันครับ ซื้อมาจากนั่นนะครับ ใบตัดมาไว้สิสับให้ครับ
โอ้ นี่สับให้งัวกิน
แม่น บ่ได้งัวกินครับ
โอ้ย งัวก็มาคักแล้วเนาะ มันอันอ้อยมันหวานเนาะ
ครับ แม่น มันอ้วนครับ
มันอาหารชอบแล้วของหวาน อ้อยหวานปาน
แม่นครับผม
ครับ อัน
ผู้ดีปุ๋ยก้อนอยู่ที่ข้างนี้
ของเฮาอยู่ไสก่อนนี่ อยู่
บ้านสมสะอาด ตำบลวารีสวัสดิ์ครับ
บ้านสมสะอาด ตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
27,000
ตัวนี้ 27,000
ครับ นี่ครับ ติดมาจากตัวนี้ ปั๊มน้ำกับโตแผงสี่แผง น้ำขึ้นเลยได้ครับ สูบขึ้น เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่ง แดดมาแล้วแค่นี้ครับ ขึ้นละ มันดีอยู่ครับ สี่แผง อย่าไปติดหน่อยเด้อครับ อันติดหน่อยแล้ว
บ่คุ้มค่า
บ่ กะแดดออกอ่อนๆ จะออกไหมครับ ตัวนี้แดดขึ้นเลยได้ครับ คุณครับ ออกคุณครับ สิออกคุณแล้วครับคุณ
โอ้
นั่นแหละครับ ขึ้นเลยครับผม ตัวนั้นเป็นใส่น้ำหมักครับ เวลาผมเทน้ำหมักใส่ มันสิไหลไปตามท่อหกขุนเขาเลยครับ บ่ต้องไปนั่งอันเอาบัวใส่หดไหมครับ แต่ก่อนเอาบัวหดจังซี่ใหม่ๆ แต่ก่อนเอาบัวหดจังซี่ใส่น้ำหมักครับ
บาดนี้เอาจังได๋ก็บาด
บาดกะเทน้ำหมักใส่ได้ดีเลยเหรอครับ
บาดนี้บ่น้ำมันไปจังได๋ก็ จังว่าบ่ได้ใส่บัวหดบาด
นี่เลยครับ ระบบน้ำครับ นะครับ ระบบน้ำครับ นี่ครับ ระบบน้ำครับ ต้องมีระบบน้ำนี่ครับ
ที่
ครับผม นี่ระบบน้ำครับ บ่ต้องมานั่งหดบัวคือเก่าครับ น้ำหมักกะเทใส่นี่เลย
เอ้า เฮาบ่ได้
ให้เขาไหลของเขาไปเอง
เฮาบ่ได้ลำบากปานใดตัวนี้
โอ้ย
คันเฮาครบวงจรเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนี่
อันนี้สรรพสิ่งก้อนครับ ปุ๋ยก้อน ก้อนละ 20 บาทครับ ปั้นครับ ก้อนละ 20 บาท อันนี้ขวดละ 100 น้ำหมักครับ
โอ้ เฮามีอุปกรณ์ทุกอย่างตัวนี้
ครับผม เฮ็ดน้ำหมักเองครับ มันสิประหยัดต้นทุนครับ
คันผู้ใดอันเฮ็ดตัวนี้มาเอานี่เลยตัวนี้
<laughs> ปลูกอ้อยต้องใส่สูตรนี้ครับ นี่ครับ น้ำมาแล้วครับ นี่แหละครับ กะไหลจังซี่น้ำ อยู่นี่บ่มีไฟฟ้าครับ โซลาร์เซลล์เบิด <laughs> โซลาร์เซลล์นี่ครับ ไฟนี่ก็โซลาร์เซลล์เบิดครับ
นี่บ่อ้อยหมู่เฮาหีบแล้ว
แม่นครับผมครับ ก็มาสับให้เขากินต่อครับ ตัวมันยำมันครับ อาจารย์สอนอันนี้ อ้อยที่เพิ่นเอามาจากพนมไพร มันปลูกบ่ได้ คันบ่ได้คุณภาพ เฮาสิมาสับให้งัวก็เป็นปุ๋ยต่อ
โอ้
อันนี้ถิ่มได้เลยครับ
โอ้ โอ้
นี่เงินเป็นหมื่นนี่กันนะครับ ตันละหมื่น ตันหนึ่งครับ เป็นอ้อยแบบว่ามันบ่ผ่านครับ คือว่าน้ำมันบ่ได้ คันน้ำเค็มนี่ปลูกบ่ได้เลย ผมปลูกอยู่พนมไพรครับ บ่ได้ ผมเลยมาปลูกน้ำมันนี่ครับ
โอ้ น้ำที่มาหดนี่บ่
แม่นครับ คันน้ำบ่ได้คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ
โอ้
ต้องน้ำได้ครับ ก็พอมื้อนี้ก็ขายครับ ต้นละ 35 บาท นี่ยอดมันก็เก็บไว้อยู่ 1,000 ครับ นอกนั้นเดี๋ยวสิลงมา
นี่ต้นอ้อยน้อยบ่นี่
ต้นอ้อยเพาะตาเดียวนี่ครับ
ติ
อ้อยตาเดียวข้อเดียวครับ นี่ครับ ข้อเดียวตาเดียวครับ
โอ้
ต้นละ 35 บาทก็ขายกัน อยู่นี่ขายข้อตาอ้อยก็ขายครับ
สะพอว่าเขาเอาเงินมาให้ฮอดบ้านเนาะ
นี่แหละครับ นี่ครับ ต้นหนึ่ง อ้อยข้อเดียวเลยครับ นับเบิ่งติครับ นี่ อันนี้อ้ายมันครับ นี่รุ่นอ้าย รุ่นน้องกำลังขึ้นมาครับ อ้อยตาเดียวข้อเดียว อาจารย์มันสอนมาจังซั่นครับ นี่ก็ใส่เครื่องปั่นไฟนำครับ ลองอ้อยเข้าไปอย่างนิดนึง ปืนอยู่ ก็เลยได้ตันไว้ ตันเฮ็ดอยู่ อย่างละนิดนึงครับ เนี่ยก็เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เริ่มเฮ็ดแต่ละกอ แต่ละกอ แต่ละกอไปเรื่อยครับ อ้อยมันพอขายแล้วครับ อ้อย ปลูกทุกอย่าง บักสีดา ปลูกในร่องอ้อยก็ปลูกครับ
เฮาบ่ได้ออกไปหาขายแม่นบ่อ้อยหมู่นี้
ผมถ่ารถพ่วงอยู่ครับ <laughs> ว่าสิขายมื้อนี้แหละครับ มื้ออื่นขายแล้วครับ มื้ออื่นขายตรงข้ามชัยวัฒน์ครับ มีโอกาสไปหาผมก็ได้ ขายอยู่ชัยวัฒน์ครับมื้ออื่น
เฮาตัดดีบ่
ตัดเลยครับ ตัดข้อสุดท้ายครับ
โอ้
ใส่เลื่อยนะครับ เลื่อยตัวนี้อุปกรณ์อยู่นี่ครับ เลื่อยแล้วก็ออกขูดตาข้อมันครับ ขาย
เพิ่นเอาไปไสบาดนี้
ตัวไหนครับ
อันที่เฮาขายให้เพิ่น เพิ่นเอาไปเฮ็ดต่อ
เพิ่นเอาไปเป็นกวดขายเลยครับ ผมก็ใส่เป็นกวด เป็นกวด เป็นกวดขาย มีเลื่อยครับ
โอ้ นี่บ่เลื่อยเฮา
ครับ เลื่อยตัดนำต้น เดี๋ยวผมตัดให้เบิ่งจักต้นเลย คนเฮาบ้านเฮาบางทีใส่แต่มีดฟัน โอ้ ต้นอ้อยมันเจ็บครับ มันก็ โอ้ มันเจ็บเขาเนาะ บางทีมันต้นอ้อยเขาหัก น้องเขาหัก เขาก็บ่เกิดให้เฮานี่ครับ ตัดต้นนี้มันน่ะ ผมตัดให้เบิ่งต้นหนึ่งก็ได้ ใกล้ๆ นี่ก็ได้นะครับเนาะ
เอาลองเบิ่งกัน
เอาต้นนี้ก็ได้ นี่ครับ มันซอกน้อยมันเข้าไปได้ครับ ซอกน้อยมันเข้าไปได้ มันสิบ่ติดต้นครับ นี่ครับ ตัดข้อสุดท้าย
โอ้ ตัดข้อสุดท้ายเลย เพื่อเขาสิได้เกิดใหม่อีก
แม่นครับ
โอ้ย เลื่อยเขาดีตัวเนาะ
ใส่ง่ายครับ มันบ่อันตรายต่อลูกต่อน้องเขานำครับ ตัดมา ช่วงปลายมันก็ไปให้งัว มื้อนี้ก็ขายเป็นข้อตาครับ ตัวนี้ก็
โอ้ อันนี้ก็ไปปลูกใหม่
ปลูกใหม่ก็ได้ แล้วแต่บางทีผมบ่ค่อยมักปานใด ผมมักมันตาที่มันเริ่มมีอายุแล้วครับ นี่จังซี่ตาที่เขาปลูก ใส่สองสามข้อตาครับ ได้ขายแพง บางคนว่าคือแพงแท้อ้อยเจ้า มันพิเศษแท้บ่ว่า ผมใส่แต่ช่วงปลายครับ
มันหมู่นี่มันบ่อันนี้เนาะ
นะครับ มื้อนี้มันอาจสิเฒ่าแน่แล้วก็บ่เป็นหยังครับ เขาก็หาต้นอื่นเป็นพัน แต่ว่าต้นนี้สิไปขายครับ ลำหนึ่งก็ประมาณเกือบ 2 ถึง 3 โล กิโลละ 10 บาท
เนี่ย
ลำนี่ก็ประมาณเกือบ 30 บาทครับ แม่น ถ้าไปรีดบัดลำนี่ได้ 120 บาทครับ
เออ รีดเอาน้ำมัน
แม่น
มีแต่น้ำคักเลยตัวอยู่ในนี่
แม่นครับ เป็นอ้อยรีดน้ำครับ น้ำแตกน้ำจวกเลย น้ำไหลครับ เป็นสายพันธุ์รีดน้ำครับ สุพรรณ 50
โอ้
ตัดก็เกิดต่อ
เชี่ยวชาญคักอยู่ตัวนี้เนาะ
เชี่ยวสิได้ อบรมอยู่หม่องนี้ครับ เพิ่นไปแล้ว ผมอบรมมัน
นี่บ่เต็นท์อบรมเฮา
แม่น อบรมอยู่นี่ครับ ผมสิเก็บเงินถมนี่สิถมดินพร้อมกันคือกันครับ ถมดินนี่แหละครับ ถมดินมาสิเฮ็ดหม่องอบรมหม่องนี้ ก็สิเฮ็ดเป็นเต็นท์เป็นหยัง เงินคือเก่าครับ
เฮาสิเปิดอบรมอยู่นี่มันเหรอบัด
แม่นครับผมครับ
โอ้
แต่ว่าตอนนี้ก็อยากอายเพิ่นเนาะ เอาเต็นท์มาตอนแรกก็พอเปิดเอาฤกษ์เอาชัยป้ายอยู่ข้างหน้า อาจารย์เพิ่นมาเปิดให้ครับ ก็สิถมมาฮอดรุ่นพี่แล้วครับก็สิเฮ็ดศาลาขึ้นครับ เฮ็ดหม่องอบรมแล้วเอาป้ายเอาหยังมาให้เพิ่นเบิ่งว่านักเรียนรุ่นใดเพิ่นมาหาผมแน่ครับ มาหลาย มาหกรุ่นแล้วครับ นักเรียนมานี่ครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับ ผมปลูกทุกอย่างทุกอย่างปลูกเลยครับ
โอ้
แม่น ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับ ตามในหลวงเพิ่นบอก
นี่คือ
ในร่องก็บ่เสีย
แนวความคิด
ผักหวานครับ เป็นผักหวานบ้านเฮาครับ
ผักหวานมันเกิดอยู่บ่เด่น
ก็ดีเลยครับ
โอ้ ผักหวานบ้านเฮา
เออ ผักหวานบ้านเฮาครับเป็นคนอีสานครับ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว จังซี่แหละ ปลูกเบิด ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
โอ้ อันนี้มันสูบน้ำได้ไกลบ่นี่
โอ้ ถามว่าไกลมันก็ไปฮอดสุดสวนมันเลย
บ่ หมายถึงหม่องเฮาเอาสูบน้ำขึ้นมานั่น
จังได๋น้องครับ สูบน้ำขึ้นมา
คือแผงตัวนี้ไกลจากหม่องสูบน้ำบ่จั่งสูบน้ำได้
นั่นเด้ ได้ครับ ได้เบิด คอยซัมเมอร์ไปฮอดไสก็สิบ่ประมาณ 50-60 เมตรนี่บ่ครับ ได้ครับ เลิกได้ก็ผมก็สิเอาขึ้นหลังคานี่แหละ บ่ทันขึ้นอยู่ หาเวลา บ้านก็เฮ็ดเรื่อยๆครับ ได้เงินมาก็จังสิทยอยเฮ็ดครับ ได้เงินมาซื้อถังซื้อหยังมา แต่ก่อนบ่มีหยังแหละครับ บ่มีหยังเลย แต่ก่อนบ่มี ไฟจังซี่กันครับ ก็ได้มาจากไทยน้ำอ้อยก็ได้ซื้อ 1,400 1,500 ก็ได้ซื้อมา อยู่เปียวกลางคืนติดฮอด 6 โมง บักทันจังซี่กันครับ ปลูกอย่างกินนั่น บักเสาวรสหน่วยละกิโลครับ
นี่
นี่ครับ บักเสาวรสหน่วยละกิโลกำลังใหญ่ ติดปี
แม่นบ่
ปลูกก่อนเดือนกุมภาที่แล้ว ผักปังแต่ก่อนก็อยู่นี่ครับ เอาผักปังลง เอาในลงนี่ครับ ผักปังญี่ปุ่น
ผักปัง
ผักปังญี่ปุ่น นี่ครับ เสาวรสหน่วยละกิโลครับ
โอ้
กำลังเหรอครับ กำลังลูกละ 1 กิโล ครับผม แต่ปลูกเอาพันธุ์ด้วยกันครับ เรื่อยๆ พอได้
โอ้ย กำลังเจริญก้าวหน้าตัวนี้แหม
ครับผม
ชีวิตนี่แหม
ปลูกแล้วครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหลายดอก นี่ผมก็สิถมดินนี่ ผมเก็บมันลง อันนี้บักหยังก็ <laughs> ได้กินอยู่เด้ครับ บักถั่วพู
บักถั่วพูตัวนี้
พอได้กินได้อยากอยู่ครับ แม่น เออ อย่างนิดๆหน่อยๆครับ
บักถั่วพู
สิถมดินแล้วขึ้นใหม่ เพราะตอนนี้เฮาปลูกยังบ่ทันได้ครับ เนื่องจากว่าที่เฮาบ่ทันสูง มันถมน้ำมัน
น้ำ เวลาน้ำมา มันท่วมมันตาย
แม่นครับ มันได้ตัวมันครับ นู่นแหละน้ำมันมาแต่พุ่นแล้วมาฮอดพุ่นครับ
เออ มันไหลเข้ามา
แม่นครับผม
เอาอ้อยเฮาบ่เป็นหยังบ่
บ่เด้ครับ มันหลั่ง ผมปีที่แล้วถืกโพดดุนคือกันครับ บ่ตาย น้ำเพียงพี่หรอก เพียงแข้ง
โอ้
ครับ อยู่ออกมาซั่นน่ะ บ่ตายครับ อ้อยดี แต่ว่าถามว่ามันตายบ่ มันบ่ตาย แต่ว่ามันหลั่ง มันหลั่งในที่นี้คือว่ามันหยุดการเจริญเติบโตไหมครับ มัน แต่ว่าน้ำเบิดเมื่อใดบางทีนะครับ มันเริ่มซัดเลย
มันมารับบำรุงรักษาตัวมันอยู่
แม่น
มันซ้ำอัน
ครับ พวกนี้ก็อ้อยข้อเดียวปลูกไว้เป็นแนวเบิ่งครับ สีสำโรง มีสีสำโรง มีไอ้อ้อยดำมะลิชาติ สิงคโปร์ สิงคโปร์น้ำผึ้ง สุพรรณ ศูนย์อ้อยดำครับ อันนี้ปลูกไว้เลย ก็สิถมก็เลย นี่ครับ สิถมให้ระดับนี่แหละ โครงการเนาะครับเนาะ ก็ได้เงินมายังถมขึ้นเลย อันนี้ก็ถมสามเที่ยว สิถมรุ่นนี้ครับ มาขึ้นไปสูงยาวไปนี่ หม่องอบรมก็สิเฮ็ดอยู่หม่องนี้ แขกไปพี่มา มาก็พอได้รีดน้ำอ้อยอัดถังไว้ก็พอได้เบิ่งกันครับ ครับ
ทางพุ้น ทางพุ้นแม่นที่เฮานาเฮาบ่นั่น
บ่ครับ มีแค่นี้ครับ
ห่วย
ที่มีแค่นี้แหละครับ
โอ้
1 ไร่ 1 แสนครับ ผมมาจาก 1 ไร่ 1 แสน ตอนนี้เฮ็ด 1 ไร่ 1 ล้าน
1 ไร่ 1 ล้านละบาด
แม่นครับ
เอาตัวนี้ก็
คำนวณเบิ่งที่ละครับ มันมาได้ยังไง 1 ไร่ 1 ล้านครับ
แต่กี้มันนั่นมีแผงเดียวซะบ่ โซลาร์เซลล์
สองแผงครับ สูบน้ำครับ มันคอย
โอ้ ตัวนี้
ครับ มันคอย มันก็เลยมีเงินก็เลยไปซื้อตัวนั้น
เอาตัวสี่
บันสี่มันน้ำมันแห้ง ตอนนี้ต้องมาถ่ายอยู่ 3 โมง 4 โมงน้ำจะขึ้น ตัวนั้นบ่ต้องสนใจครับ 7 โมงขึ้นเลย ฮอด 4 โมง 5 โมงแลงหันมีแดดขึ้นเบิดมื้อเลยตัวนี้นี่ครับ เป็นจังซี่แหละครับ ตัวนี้เป็นระบบน้ำปล่อย
บัดนี้ มันก็หดให้เฮาในโตเลยบัด
แม่นครับผม แล้วแต่เฮาสิเปิด เฮามักวาล์วใด เฮาปิดวาล์วใดก็ได้
เออ เออ เออ
นี่ครับ มักวาล์วนี่ก็เปิดวาล์วนี่
เออ
ขึ้นไปเลย ปิดแล้วครับ เต็มเลย
โอ้ เต็มแล้ว เต็มแล้ว
ครับผม
อ้าว
ก็จังซี่แหละครับ เปิดขึ้นก็สบาย บ่ต้องไปนั่งถือบัว แต่ก่อนถือบัวรอบเลยครับ
โอ้ย เมื่อยแล้ว
นี่อ้อยตาเดียวเลยครับ อ้อยตาเดียว นี่จังซี่แหละครับ จังซี่แหละ ผมก็มันจืดอยู่นี่แหละครับ พุ้นน่ะ ตัวมันยำมันอาจารย์สามผมเอาอ้อยกินอ้อยครับ
โอ้ย นี่ตะปลูกเห็ดดีแท้
อ้อยกินอ้อยครับ แม่น
<laughs>
ปีนี้ว่าสิลองเห็ดคือกันล่ะครับ ลอง
เอาเห็ดมาปลูกใส่รอบอัน
ครับ
กออ้อยนี่แหม
ครับผม จังซี่แหละครับ
เออ มันซุ่มมันหยังนี่แหม
แม่นครับ ว้าวกับปิดทั่วๆ ไปก็ยัง
เอาอันหยังก็ ครับ เชื้อราเห็ดมา
แม่น
หว่านใส่
ปีนี้แล้วว่า
เออ ดี เออ
หว่านคักอยู่ดอกครับปีนี้
มันสิคืออยู่เด้วะ ที่เขาท่าอยู่
แต่ก่อนเนี่ยได้เอาบัวแล้วหดครับ <laughs> น้ำหมักก็ซ้ำเห็ดนี่แหละ เทใส่เลย
มันก็พอเฮ็ดอยู่ตัวละ
ครับ เทใส่ขวดไปไหล
เออ เฮาก็
บางคนต้องไปเท เดี๋ยวก่อนครับ ไปหดน้ำหมักรอบต้นถือบัวแม่นบ่ครับ เอาปล่อยใส่นี่เลยครับ
ห่วย ไหลลง อันอ้อยหลายกอปานนี้ ตัวที่หดแล้วมัน
ว้าย
มันบ่
400 หลุมนี่ครับ
เออ บ่ว่าเด้นี่
เนื้อที่มันอาจสิเป็นไร่หน่อยๆ หรือจังไดครับ แต่ว่าผมนับเป็นอ้อยครับ ผมนับอ้อยเอา
ติ
อ้อย 400 หลุมนี่คือว่าอ้อยไร่หนึ่ง งานหนึ่งนี่มันได้ปลูกได้ 100 สองงานก็ 200 สามงานก็ 300 สี่งานก็ 400 หลุม อาจารย์บอกว่าผมปลูก 2 เมตรคูณ 2 เมตรครับ หลุม 50 คูณ 50 ระยะห่างคือ 2 เมตร ห่างนี่ผมห่าง บางทีเราห่าง 2 เมตรเข้าไปเกือบบ่ได้อยู่
มันอยู่ได้โดนปานใดหั่นบัดนี้
อาจารย์บอกว่าถ้าดูแลดีๆ เดี๋ยวอาจารย์ว่า 10 20 30 ปีอะได้ ผมไปเบิ่งอ้อยอาจารย์ 4 ปีตัดบ่ทันเซาตัดอยู่ตอนนี้
กอเก่า ยังตัดยัง กอเก่าอยู่นี่
แม่นครับ กอเดียว เบิ่งที่ละครับ ตัดอ้ายตัดน้องมันน่ะ ผมตัดมันน่ะ น้องมันก็ขึ้นต่อ น้องพ่อแม่นกันอย่างนี้ แม่นอ้ายมันครับ เบิ่งน้องมันที่ครับนี่ น้องนี่ครับนี่ ตอสองสิใหญ่เด้อครับบัด ตอสองสิเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว เฮาก็เบิ่งต้นใดแข็งแรงบ่แข็งแรง แมงใดกินบ่
อันนี้ตอใดซั่นนี่
สุดยอดเลยครับ <laughs> อันนี้ตอไผ่ครับ <laughs> อันนี้ตอนพายุมาครับ
เออ
มัดเสือกไว้นะครับ ที่ต้นกันเนาะ
โอ้
ย่าน ยามเช้ามามันล้มหมดเลยแต่บางทีนะครับ
เออ
ไฮ่นาครับดีๆ แถวนี้เป็นไฮ่นาเบิด มีหม่องนี้ที่ดินสูงที่ดิน
เออ
ยามเช้าก็ตื่นแต่พุ่นแหละ แต่ตี 5 เด้ครับ นี่แหละตี 5 ได้แค่นี้มึงเขาลอกกาบอ้อย
หืม
นี่ลอกกาบอ้อยนี่ครับ
ต้องเลยลอกกา
ลอกครับ มันก็คือคนนี่แหละ คนเฮามันมีหยังก็ขี้ไคหยังซั่นแม่นบ่ครับ มันก็ออก หนังนี่จังซี่แหละครับ
เอ้า
ตี 5
เฮาก็สิฮู้ได้บาด
ใหม่ๆ นี่บ่มีเครื่องก็เก็บไว้พันไว้จังซี่
เฮาก็สิฮู้ได้บาดนี้ว่า
ลอกกาบอ้อย ตี 5 ผมตื่นแล้วมาโลด ขึ้นกินกาแฟก่อน บ่ทันเขาก็กินจังซี่ครับ เก็บแล้วก็จุ่มน้ำหมักครับ น้ำหมักก็เทใส่อีกเครื่องหนึง น้ำหมักก็สิเทมาใส่คุเฮาไหมครับ จุ่มลงข้างหนึ่ง จุ่มลงข้างหนึ่ง เอามาวางไว้ครับ จังซี่ มันก็สิย่อยสลายไปครับ นี่ทุกอย่างมันย่อยสลายเนี่ยครับ มันเข้มเนาะ ตัวนี้มันเข้ม มันก็ย่อยสลายนี่นะครับ หมู่มันย่อย
โอ้ มันย่อยเลยบ่นี่
เอากระหมู่นี่เลยครับ ปีหนึ่งอะ นี่เลย แต่นี่เลยครับ ก็เริ่มแล้วครับเนี่ย นี่ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มไปเรื่อยๆ เริ่มไป รากกับมันก็เน่าทับถมไปเรื่อยๆครับ นี่ไหมครับ
นี่แหละจังว่าคันแม่นเอาอันเห็ดมาปลูกคือสิ เห็ดคือสิเกิดดีว่าซั่น
ปีนี้ว่าสิลองอยู่กันละบัด หลังๆ มาก็ หลังๆ มามีเครื่องสับครับบัด บ่สิบ่พันคือจังซี่แล้ว มีเงินแล้วเนาะ แต่ก่อนบ่มีเงิน เอาเครื่องสับเข้าเลยครับ เครื่องปั่นไฟเขาเอาเครื่องสับ ตีตีตีออกเลย มันก็เนียนกันครับ พอมีเงินก็เริ่มละเอียดจังซี่ครับ บัดความมันสิ บัดมันสิย่อยเร็วกว่าเก่าไหมครับ นี่ไหมครับ นี่ไหม
มันสับเนาะ
ย่อยเร็วกว่าเก่าครับ
เอางัวบ่กินบ่บ่นี่
มันแก่ครับหมู่นี้ครับ เป็นใบแบบแห้งๆจังซี่ครับ หมู่นี้ผมต้องสับมันเป็นใบแห้งครับ
โอ้ โอ้ งัวมันจึงกินปลายหมู่นี้เนาะ
จังซี่ได้อยู่ ก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่อยากให้มันกินหลายพี่ งัวมันกินจังซี่ครับ ตัดจังซี่มันกิน สับเลยครับ
หมู่ปลายมันนั่น
แม่นครับ
เอาให้งัวได้กินพร้อม ห่วย
ก็เบิ่งปีหนึ่งที่นะครับว่าท่านมีอันนี้นะ ฮิวมัส อาจารย์มาสั่งฮิวมัส ตอนแรกผมก็งงว่าฮิวมัสมันคือหยัง มันเป็นรอบๆนี่แหละครับ ปลูกให้มันกิน ฮิวมัสมันเกิดสร้างให้มันเห็นอ้อยกินอ้อย ตัวมันยำมัน
โอ้
เฮาปลูกบักแตงโม บักแตงโมถิ่ม มีแต่ถิ่มแม่นบ่ เคยเอาบักแตงโมไปให้มันกินอีกบ่ มีแต่ย้านว่าแต่เสีย เสีย เสีย อาจารย์ว่า บักแตงโมแทนที่สิเอาไว้ว่าหน่วยหนึ่ง ไอ้เครือหนึ่งเอาไว้สามหน่วยจังซี่ มีแต่ไว้แปดหน่วยเก้าหน่วย มันแย่งอาหารกันมัน แทนที่สิสับทีหน่วยน้อยๆ อาจารย์บอกผมนะ แต่ว่าพวกผมก็ บักแตงโมพวกผมสิมาทางอ้อยหลายกว่านิดนึงครับ ตัวมันยำมันคือเอาอ้อยกินอ้อยเนี่ย ใบอ้อยมันก็หวานอยู่แล้ว งัวก็ยังกิน มันมีวิตามินหลายครับ แล้วกากอ้อยจังคือกันครับ กากอ้อยก็มีวิตามินคือกัน กากอ้อยก็มีวิตามิน เฮาก็อ้อยกินอ้อยไหมครับ ตัวมันยำมัน เพิ่นสอนผมครับ ผมเชื่อว่าตัวมันยำมันเฮ็ดให้อ้อยผมลำจังซี่
ผมมีความเชี่ยวชาญคักเติบอีหลีตัวนี้ มันธรรมดาตัว
เรียนอ้อยเนาะครับ เรียนมาคือกัน ฮู้เรื่องอ้อยครับ ชาวนาก็ฮู้เรื่องนาเนาะ มาเริ่มแรกๆนี่เป็นขี้ดินได้เลยครับ ไฮ่นี่เป็นขี้ดินเลยครับ เริ่มแรก
ได้ถมบ่ เฮาได้ถมบ่นี่
ถมนี่เลยครับ
โอ้
นี่ต้นไม้ต้นนั้นครับ จำได้บ่นั่นแนมไปครับ ต้นนั้น นี่ผมก็เลยวางระบบน้ำวาง
นี่ต้นแรกของสวน
นี่ทางเข้ามาครับ เห็นบ่ นั่นรถจอดอยู่หั่น รถที่จอดอยู่หั่น นี่ทางมันอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ โอ่งน้ำกับโอ่งนั่นหน่วย มีโอ่งอยู่นั่น นี่แหละครับ ถมมาทันใดได้ ได้ถมแค่นี้ นั่นต้นแรกของสวนครับนั่น วันที่ 25 มกราครับ โอ้ นอกนั้นเป็นหนึ่ง แม่นครับ นี่คือต้นนี้ครับ
นี่ต้นนี้
แม่น
โอ้
กล้วยก็ต้นใหญ่เด้
ปลูกก็เลยก็ใช่ครับ บางทีแหละครับ <laughs> แห้งบ่ แห้งคักเด้อครับบุญ
บ่ทันครบปีว่าตินี่
บ่ครับ บ่ทันพอครับ
อ๋อ
อันนี้ก็อายุประมาณเดือนหนึ่ง เดือนครับ ประมาณเดือนกว่าๆครับ นี่ต้นแรกของสวนนี่มาปลูก เขียนชื่อ
ปลูกเอาเลยก็ใส่ มัน
เฮาก็ไปเปิดเอาโลกเจ้าใส่ยักต้นนี่เป็นไร
<laughs> ผมย่างจนง่ายกุ้มหมดแล้วครับ ผมไปกินดินแดงเอานะ ถ่ายเก็บไว้ ญาติเขาบ่เชื่อเฮาว่าเฮามาจากไส ผมถ่ายคนมาเบิ่ง เอ้า มันบ่มีหยังเลยตัวไฮ่นาตัวเนี้ย มันเป็นไฮ่นาครับ ภาพหนึ่งอยู่ทั้งรถเป็นไฮ่นา
โอ้ เป็นเกษตรกรเยี่ยงอย่างให้แก่
ตอนนี้พี่น้องคนที่ว่าคนอีสาน เขาตกงานจากกรุงเทพฯ เนี่ยครับ โทรมาหาผมหลายเด้ มื้อหนึ่งโทรศัพท์มื้อละ 100 กว่าสายครับ ผมรับทันแหน่บ่ทันแหน่ก็บอกเพิ่นอยู่เด้อ ผมรับสาย บางทีก็ลงน้ำจังซี่แหละครับ ลงเอาที่ลอง
ที่จริงแรกๆ เฮาก็เฮ็ดบ่จักกี่ต้นก็ได้เนาะ
แม่นครับ อาจารย์ปลูกให้เป็นสเต็ปเป็นแบบ
แม่น
เป็นเดือนนี่ครับ หาร่องเดือนแรก เดือน 2 เดือน 3 หันมีไร่หนึ่งก็ปลูกทีละงานครับ เดือนละงาน เวลาตัดมันสิตัดทัน เห็นบ่ครับ จังซี่ มันใหญ่ละไลกัน
บัดนี้โซลาร์เซลล์มันก็มีแล้วสมัยซุมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ นี่ครับ
เฮาก็ไปอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็
นี่ครับไฟครับ
บ่ต้อง
ไฟฟังวิทยุ ฟังหยังก็
เฮาบ่ต้องรอไฟฟ้าเลย
บ่ครับ บ่ถ่าครับ ที่ไปถ่าสิได้กิน
เว้ย ยามใดไฟฟ้าสิมาเนาะ มัน
แม่นๆ
นั่นตะกี้เนาะ บัดซุมื้อนี้เฮามีโซลาร์เซลล์
เฮาก็ครับ สายไฟ
ติดตั้งไว้
แต่เฮามีโซลาร์เซลล์ ได้เงินมาจากขายน้ำอ้อยครับ
บ่
บ่เชื่อ แต่ว่าผมเชื่อครับ ผมเชื่อ
ผู้มีทุน อยู่แล้ว อยากมาเฮ็ดนี่
โอ้ย แหม สุดยอดเลยครับแม่น
นั่นแหละ อยากมาอยู่บ้านอยู่เฮือนเจ้าของ
ขอให้มีที่ อยากมาอยู่ ครับ ให้มีที่ มีเงินมาเจาะน้ำ ครับ มีไฟฟ้า มาอยู่เลยครับ เฮ็ดเถียงนาอยู่ก็ได้ แล้วเริ่ม
อันนะ
เริ่มกันเนาะ
ผู้ที่ไปอยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงเมืองหยัง
ครับ เป็น ผม ตอนนี้โรคภัยก็หลายครับ
ลำบากลำบนกับชีวิต เป็นลูกจ้างเป็นอิหยังเขา
ครับผม ครับ แม่น
ตัวเขาสิ
ตอนนี้ก็มาหลายเด้ครับ คนสิออกจากงานมา
มาทำมาหากินอยู่ภาคอีสานเฮา อยู่นำพี่นำน้องพี่
แม่นครับ แม่นครับ
พี่น้องป้องปาย เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เห็นหน้าพี่หน้าน้อง
กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ โรคภัยก็บ่มี
บ่มีดอกครับโควิดนี่
แม่น มันเมาอยู่กลางท่งกลางท่าเนาะ จักลมจักแดดจักหยังเนาะ เชื้อโรคมันมามันก็ตายสุดตัวอายุ
แม่นครับผมครับ
อ่ะ โยติกาบันแถมก่อนสอนส่ง ผมปงดัดลูกสู้คือสู้พ่อประยิน อันนี้ก็มื้อนี้ก็มาเบิ่ง
ครับ
เขาเอิ้นหยังก่อนนี่
สวนอ้อยครับ
สวนอ้อย
โครงการ 1 ไร่ 1 ล้าน
โครงการ 1 ไร่ 1 ไร่ 1 ล้านของ
แม่นครับ
โอเล่ ชื่ออีหลีว่าจั่งใดก็
ทนงศักดิ์ครับ
ทนงศักดิ์ เสวตกุญชร
ครับผมครับ
อยู่บ้าน ตั้งอยู่บ้านสมสะอาด
แม่นครับ
ตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เส้นทางระหว่างบ้านดอนดูกับบ้านสมสะอาด
ครับผม
นี่ก็คือ
อยู่กึ่งกลางเห็นเลยแหละครับ
เยี่ยงอย่างของพี่น้องชาวอีสานของเฮาที่สู้ชีวิต บ่ได้ไปอยู่กรุงอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่เมืองโต
แม่นครับ
มาสร้างแปลงอยู่เฮือนอยู่พี่น้องภาคอีสานเฮาครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ